สวัสดีค่ะ คลิป2มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวหลังจากที่ล้าง โคนขาว หลังจากที่พอกโคนขาวแล้วแม่ต้อก็ต้องล้างออกนะคะ ล้างออกด้วยน้ำเปล่า น้ำเปล่าก็ ทำเหมือนเดิมค่ะ ซับให้มันชุ่ม แล้วก็เวลาล้างเราจะ โคนขาวเปื่อย แล้วจะได้ล้างออกง่ายๆนะคะ ก็ หวังว่าเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะคะ การล้างหน้าพอกหน้านะคะ ถ้าคนผิวมันนะทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ ถ้าคนผิวแห้ง 15 นาทีถึง 20 นาทีได้ แต่แม่ต้อบางทีทำไว้เป็นชั่วโมงเลยค่ะ ชอบค่ะ ทิ้งไว้นานๆนะคะ ชอบ แล้วก็การเคล็ดลับนี้คือเป็นเคล็ดลับที่การที่แบบว่าเราออกงานเร่งด่วนน่ะ เราควรที่จะทำยังไงหน้าเราจะเวลาออกงานจะได้ฉ่ำวาว จะได้มีน้ำมีนวล จะได้ หน้าเด้งฟู firm กระชับค่ะ ตอนถ้าออกงานกลางคืนแม่ต้อก็จะตามด้วย sleeping mask นะคะ เมื่อทาชุด เอ็กเปิดเพียวแล้วแม่ต้อก็จะตามด้วย sleeping mask ค่ะ แต่ถ้าเป็นงานตอนกลางวันตอนเช้าแม่ต้อทาชุดซีรั่มเซต เซรั่ม1 2 และแม่ต้อก็จะตามด้วยโทนเนอร์องุ่น แล้วก็ตามด้วยกันแดด3ตัวนี้นะคะ กันแดด3ตัวนี้เลยค่ะ กันแดดค่า SPF 40 เนี่ย 2 หลอดนี้ค่ะ ค่า SPF 40 นะคะ แต่อันนี้ค่า PF 15 เมื่อเอามาผสมกันรวมกันแล้วเวลาทาได้น่าจะฉ่ำมากค่ะ น่าจะ แบบออร่ามากเลยค่ะ แล้วก็มีวิตามิน E ซึมลงไปในผิวแล้วดูยิ่งสายๆมาในผิวเราจะยิ่งฟูยิ่งเด้งนะคะ แม่ต้อใช้แล้วชอบค่ะ ชอบมาผสมกัน ท่านใดไม่อยากผสมก็ได้นะคะ แต่แม่ต้อชอบที่จะผสมมากกว่า เพราะ ใช้มาแล้วรู้สึกว่าลงตัวดี ลงตัวแล้วค่ะ เมื่อคลิปก่อนๆมีคน <laughs> ถามสูตรทำนมถั่วเขียวค่ะ ก็บอกสูตรไปแล้วนะคะ วันนี้ถ้าท่านใดอยากได้สูตรน้ำข้าวโพด นมข้าวโพด หรือนมวอลนัท หรือนมอัลมอนด์ นมถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วแดง ถั่วลูกไก่ ถั่วอะไรได้หมดนะคะ มันคือเราสามารถทำได้หมด ถั่ว5สีอย่างนี้ยิ่งดีเลยค่ะ ทำแล้วเวลาเราทำเสร็จแล้วเรา มันจะอิ่มได้นานนะคะ อิ่มนานมาก แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ดูแลหุ่น แล้วก็มันจะมีประโยชน์มากเลยค่ะ เมื่อล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่ต้อก็ยังใช้ตาเด้งอยู่เหมือนเดิม แต่วันนี้ไม่ได้ล้างเปลือกตา แม่ต้อก็เลยไม่ได้ใช้ตาเด้งนะคะ ก็รอกลับไปบ้านก่อนแล้วค่อยล้างหน้าแล้วก็บำรุงรอบดวงตาด้วยตาเด้งตัวนี้นะคะ Eye Lifting นะคะตัวนี้จะดีมากเลยค่ะ แม่ต้อใช้แล้วตาถุงตาเราก็จะตึงถุงตาบวมริ้วรอยมันก็คือจะ firm กระชับนะคะแล้วก็บวกกับเราทาถูกวิธีด้วยก็จะทำให้ริ้วรอยลดลง ป้องกันด้วยนะคะท่านใดที่ ยังไม่มีริ้วรอย ไม่มีริ้วรอยก็ควรจะป้องกันไว้นะคะ นี่ค่ะแม่ต้อทำอันนี้ ดูทีทำนม ข้าวโพดเมื่อเช้านี้ค่ะแล้วก็ ที่บ้านจะปลูก ใบเตยด้วยแล้วก็ใส่ใบเตยด้วยนะคะจะหอมค่ะอร่อย อันนี้นมอัลมอนด์ นมอัลมอนด์ค่ะอ่ะเมื่อหลังจากที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะเมื่อพอกหน้าและล้างหน้าแล้วผิวจะฟูจะ firm จะแน่น แล้วก็แม่ต้อก็ทาเอ็กเปิดเพียวเลยค่ะทำไมวันนี้ตอนเย็นแม่ต้อจะไม่ใช้ชุดซีรั่ม12เพราะว่า พรุ่งนี้จะออกงาน ซีรั่ม12เขาจะแรงกว่าชุด ซีรั่มน้ำนมซีรั่มเอ็กเปิดเพียวนะคะก็เลยกะว่าสักวันเดียวเองค่ะเพื่อเราจะ ดูแลพิเศษก็คือพรุ่งนี้ออกงานนะคะก็เลยจะลงแค่เอ็กเปิดเพียวค่ะ เอ็กเปิดเพียวท่านใดลงบำรุงอยู่ก็ลงบำรุงได้นะคะเมื่อลงบำรุงแล้วท่านก็ตามด้วย sleeping mask นะคะ บำรุงของจันทร์สว่างก็มีเยอะนะคะ เมื่อแต้ม5จุดแล้วแม่ต้อก็เริ่มเลยนะคะ แม่ต้อก็เริ่มเกลี่ยแล้วก็หลังจากนั้นแม่ต้อก็เหมือนเดิมค่ะกรอบนี้สำคัญมากกรอบหน้าเราสำคัญมากนะคะเราจัดระเบียบกรอบหน้าเรา ให้เขา รีดเหมือนรีดให้ผิวให้หน้าของเราเรียวขึ้นนะคะ คือแถวแถวนี้จะมี เหนียงหรือว่า ผังผืดใช่ไหมคะบางทีนะคะ เราก็แรงโน้มถ่วงของโลกด้วยแก้มเราก็จะตกด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการทาครีมที่ถูกวิธีเนี่ย จะเป็นผลดีต่อเรานะคะ ข้างนี้ไม่ต้องก็ มานะคะกระบุมปากด้วยนะคะยกมาตรงนี้ร่องแก้มค่ะปีกจมูกมาอย่างนี้ขึ้นมาข้างบนเลยนะคะ ตอนนี้แม่ต้อไม่มีอาการลอกหรือผลัดเซลล์แม่ต้อเลยทาแบบนี้ได้เมื่อถ้าเรามีอาการผลัดเซลล์อยู่หรือมีอาการก่อนสวยอยู่เราอย่าไม่ทาแบบนี้นะคะ <laughs> เราต้องทาแค่ปะให้ซึมไปเองนะคะเบามือที่สุดค่ะตอนนั้นค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ก็ยกขึ้นนะคะ ตามแนวกล้ามเนื้อของผิวเรานะคะ เสร็จแล้วแม่ต๊อก็ sleeping mask ต่อเลยค่ะ มาร์ค sleeping mask ไม่ต้องล้างออกนะคะ ตัวนี้จะเป็น สมุนไพรสี่ราชินี 4 ประเทศ สมุนไพร 4 ประเทศนะคะ สมุนไพรไทย ก็คือเป็นขมิ้นชัน สมุนไพร ชาเขียวก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แล้วก็ประเทศจีนก็จะเป็นเห็ดหลินจือ แล้วก็เกาหลีก็จะเป็นโสมค่ะ สมุนไพร 4 ชนิดนี้มารวมกัน ลงตัวดีมากเลยค่ะ เป็น sleeping mask ที่มาร์กหน้าแล้วฉ่ำวาวมีน้ำหน้าอิ่มน้ำมากตื่นเช้าขึ้นมา อูชอบค่ะชอบผิวฟูนะคะ ผิวฉ่ำ เหมาะมากเลยกับการที่เราจะออกงานนะคะ ออกงานพรุ่งนี้แม่ต๊อก็จะผิวอิ่มน้ำผิวฟู firm แล้วค่ะ เพราะวันนี้คืนนี้น่ะ แม่ต๊อ เติม sleeping mask ให้กับใบหน้า แล้วก็วันนี้แม่ต๊อก็กลับไปบ้านก็ไม่ต้องไปพอกหน้าแล้ว ไม่ต้องไปล้างหน้าแล้วค่ะ เพราะว่าทำทุกอย่างเสร็จแล้ว เวลาอาบน้ำแม่ต๊อก็จะอาบแต่คอลงมานะคะ เห็นไหมคะ อุ้ยชอบจังเลยหอมมากค่ะ ราคาไม่ถึงพันนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ sleeping mask แต่ คุณภาพเขาแบบดีมากเลยค่ะ นี่แหละพอหลังจากนั้นแม่ต๊อก็ เมื่อแม่ต๊อ sleeping mask แห้งดีแล้วแม่ต๊อก็ตบผงพอกเป็นแป้งนะคะ ก่อนนอน ทำไมต้องตบผงพอกเป็นแป้ง เพราะบางทีอยู่ในห้องของเราเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีฝุ่นหรือเปล่า เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า บางทีแม่ต๊อก็ไม่สบายใจก็คือต้องตบผงพอกเป็นแป้ง แต่ท่านใดไม่ตบก็ได้นะคะ นอนได้เลยค่ะ วันนี้ก็หวังว่า แม่ต๊อมาแบ่งปันได้หลายเรื่องนะคะ ทั้งเรื่องสุขภาพด้วย ทั้งเรื่องใบหน้าด้วยค่ะ เพราะจริงๆสำคัญมากเลยนะคะ ใบหน้าไปไหนมาไหนเรา คนเรานะคะ เสื้อผ้าแต่งตัวน่ะจริงๆแล้วก็เป็นองค์ประกอบเฉยๆ แต่ว่าที่ดีคือที่สุดคือไปไหนน่ะเราต้องเอาหน้าไปเนี่ยนะคะ ถ้าหน้าเราดีน่ะ เราก็มีความมั่นใจใช่ไหมคะ เราไม่ต้องโบ๊ะ ไม่ต้องโบ๊ะแป้ง ไม่ต้องโบ๊ะรองพื้นให้ยุ่งยากค่ะ ถ้าเราได้กระเทาะเซลล์ผลัดเซลล์แล้ว ผิวเราจะเป็นผิวที่ดูอ่อนกว่าวัย เวลาเราทาแต่งหน้าทาแป้งเนี่ย ไม่ต้องหนา เขาก็จะดูธรรมชาตินะคะ แล้วไม่ทำให้เราหนักหน้าด้วย ที่สำคัญคือเราไม่ต้องไปปกปิดใครนะคะ เราพร้อมที่จะเปิดเผยใบหน้าของเราเลยค่ะว่านี่หน้าผิวหน้าที่แท้จริงของฉัน ฉันไม่ได้ปกปิดเลยฉันเปิดเผยตลอด ก็อย่างแม่ต๊อใช้มา เกือบ30 ปีแล้วนะคะ20 กว่าปีแล้ว แม่ต๊อผลัดเซลล์ให้ทุกคนเห็นตลอดเลยว่าใช้แล้วมันผิวเราเป็นยังไง ผิวเราบางไหมใช้แล้วออกแดดได้ไหมใช้แล้วจะกลับมาเป็นฝ้าอีกไหมเมื่อหายแล้วจะเป็นฝ้าอีกไหมนี่การันตีตัวเองเลยมันไม่กลับมาเป็นอีกค่ะอันนี้พูดออกจากใจเรื่องจริงเลยค่ะเพราะว่าป้าแม่ต๊อเนี่ยเป็นฝ้าถาวรและเป็นสิวเต็มหน้าเลยแล้วมาหายก็เพราะมาหายเพราะสมุนไพรพอหายแล้วอยากใช้ดีแล้วบอกต่ออยากบอกต่อทุกคนนะคะเนาะแล้วก็เราใช้ธรรมชาติบำบัดดีไหมคะแล้ว เรารักษาพื้นฐานใบหน้าเราก่อนหลังจากนั้นอยากลงบำรุงค่อยมาปรึกษานะคะบำรุงก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ ก็วันนี้หวังว่า แม่ต๊อคงให้ประโยชน์แก่ทุกท่านนะคะ น้ำข้าวโพด หลังไมค์นะคะเนี่ยแม่ต๊อบอกสูตรนะคะอันนี้นมอัลมอนด์นะคะนมอัลมอนด์จะทำได้2แบบ แบบทำดิบหรือว่าแบบ โดนความร้อนได้หมดค่ะแต่แม่ต๊อชอบทำดิบนะคะเพราะดิบนี้เขาจะมีประโยชน์มากกว่า แล้วก็ไม่ต้องได้ใส่สารกันบูดยุ่งยากเลยค่ะที่ทำเอาเองนะคะโอเคนะคะหวังว่า คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านสาวกจันทร์สว่างแล้วก็ท่านใดที่กำลังมองหาที่จะดูแลหน้าแบบธรรมชาติ ปลอดภัยเราใช้ธรรมชาติบำบัดดีกว่านะคะก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าแม่ต๊อจะมาแบ่งปันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ